หนุ่มเหนือคว้าแชมป์ Thailand Robot and Coding Challenge สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพวงทองศรีวิไลผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เข้าร่วมงาน Thailand Robot and Coding Challenge สองพันยี่สิบสี่ ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน Thailand Robot and Coding Challenge สองพันยี่สิบสี่ เกิดขึ้นภายใต้โครงการ หนูน้อยวิศวกรอัจฉริยะสร้างได้ตั้งแต่เด็ก คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กิจกรรมภายในงานอาทิ Digital Faculty ผลงานนวัตกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มก เส้นทางสู่หนูน้อยวิศวกรรมศาสตร์ อัจฉริยะสร้างได้ เจาะลึกหลักสูตรทักษะด้านวิศวกรรมศาสตร์สำหรับเด็ก เวิร์กช็อปพิเศษกับสิ่งประดิษฐ์หลักสูตรอัจฉริยะสร้างได้ การแข่งขัน Thailand Robot and Coding Challenge สองพันยี่สิบสี่ และการแข่งขันครั้งนี้ เด็กชายวรพจน์ชื่นแสน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ตัวแทนจากโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ โรงเรียนเฉพาะความพิการสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สพฐ ได้รับรางวัลชนะเลิศ Robot Arm ประเภททีมอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีขอชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจที่ได้ทุ่มเทเวลาแรงกายแรงใจฝึกฝนอย่างหนักจนประสบความสำเร็จ ซึ่งถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนอื่นๆ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา การเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะด้านสเต็ม นอกจากนี้ความสำเร็จในครั้งนี้ยังเป็นการจุดประกายให้ผู้พิการและเด็กด้อยโอกาส ได้เห็นถึงความสามารถของตนเอง และมีความฝันที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ได้รับไปต่อยอดในการศึกษา และนำไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป